เอาครับตอนนี้เราเข้ามานั่งในเบาะแถวที่ 2 แล้วนะครับหลังจากที่เราได้ขับขี่กันมานะครับสำหรับในตัวของ EX5 คันนี้นะครับอย่างที่รู้กันคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Max ตัวท็อปเราจะได้หลังคากระจกมานะครับ GoPro เลยอยู่ด้านหน้านะทุกทีเราถ้าเกิดหลังคาเป็นหลังคาทึบเนี่ย GoPro จะต้องติดด้านข้างคราวนี้ทุกคนจะเห็นนะครับของพื้นที่ตัวรถมีความกว้างขวางขนาดไหนตัวรถคันนี้นะครับใน EX5 เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาคือรถครอบครัวอย่างแท้จริงเหมือนกันนะครับในเรื่องของความกว้างในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับหลายๆอย่างนะครับมันเป็นรถที่ตอบสนองได้ดีในราคาที่เป็นมิตรนะครับต้องบอกว่าในราคา1ล้านบาทเนี่ย EX5 เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆให้กับเพื่อนๆต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเพราะอะไรถ้าเทียบกับคู่แข่งของเขาที่ออกมานานมากๆอย่างในตัวของ Atto 3 เนี่ยนะครับภายในเนี่ยต้องยอมรับว่าคันนี้มีความกว้างขวางมากๆขึ้นชื่อว่าเป็น BYD เนี่ยต้องยอมรับว่าทั้ง2แบรนด์นี้ เป็นอันดับต้นๆในการความเป็นรถไฟฟ้าและการดีไซน์ทั้งภายนอกภายในทั้ง2แบรนด์นี้ต้องยอมรับว่าเฉียบและโอเคนะครับภายนอกสวยดูกลมกลืนไม่ต้องมาคิดเยอะนะครับว่าตัวรถเองสวยเป็นส่วนๆหรือเปล่านะครับโดยรวมพอดีนะครับเอาล่ะแต่คราวนี้เราพูดถึงภายในการออกแบบภายในของคันนี้ของ Geely EX5 เนี่ยความเป็นรถครอบครัวที่เราบอกไปตอนต้นเนี่ยมันจะได้พื้นที่ครับเห็นไหมครับ Leg Room Head Room ด้วยตัวรถเป็นแบบรถ SUV แบบ crossover แบบนี้นะขออนุญาตเรียกรวมกันนะครับจะเป็น crossover ก็ได้หรือจะเป็น SUV ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะมองละกันเพราะว่าตัวรถเองก็มาแบบท้ายตัดและการออกแบบนะครับเห็นไหมครับตัว Leg Room นะครับกับ Head Room เนี่ยของพี่เอ๋ดูดิ เป็นคืบอะนะครับซึ่งแบบโอ้โหมันมีความโปร่งใครที่นะครับมี sizing ตัวเองที่สูง 180 185 นั่งคันนี้ไม่อึดอัดสูงนั่งอย่างสบายเรามาดูอีกจุดหนึ่งของตัวรถที่เวลาเรานั่งจริงๆแบบนี้ครับตัวเบาะเนี่ยมันมีการปรับเอนได้2ระดับพอมันปรับเอนได้แบบนี้เนี่ยถ้าตอนนี้เรานั่งหลังตรงแบบนี้นะครับขาเรายืดออกไปด้านหน้าได้ ตัวเบาะทั้งคู่ปรับได้เตี้ยมากนะครับคู่หน้าปรับได้เตี้ยมากแต่เตี้ยขนาดไหนขาสามารถสอดได้ตัวเบาะทั้ง2แถวนะครับหน้าและหลังเนี่ยไม่ได้ออกมาเป็นแบบ stadium พอเราเข้ามานั่งด้านหลังเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าสูงกว่าด้านหน้านิดหน่อยหรืออาจจะแทบจะไม่ถ้าด้านหน้านะครับเป็นคนที่ปรับเบาะอยากเห็นฝากระโปรงหน้าข้างหลังเข้ามานั่งปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเตี้ยจากด้านหน้าในตลอดการเดินทางที่เรานั่งมากันแบบยาวๆเนี่ยนะครับในเส้นมอเตอร์เวย์นะครับในเส้น ช่วงไปวงแหวนนะครับเรานั่งยาวๆเรานั่งมุ่งหน้าไปพัทยามาทีหนึ่งแล้วมุ่งหน้ามาที่จังหวัดอยุธยานะครับเดินทางไกลทั้งในเมืองอะไรก็ตามในซอยเนี่ยช่วงล่างเก็บอาการได้ดีมากๆนะครับไม่ย้วยนะเน้นนะครับคันนี้ไม่ได้ออกมาติดย้วยแน่นอนถ้าวิ่งในสนามนะครับสนามคันนี้ช่วงล่างจะติดออกนุ่มนะครับแต่มาวิ่งบนถนนทั่วไปเวลาเราเจอ bumpy เวลาเราเจอคอสะพานเวลาเราเจอเนินลูกขั้นถนนคันนี้เก็บอาการได้อยู่ไม่รู้สึกสะเทือนไม่ตึงตังเก็บอาการได้ดีคราวนี้พอเรามานั่งด้านหลังเราชมด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยเรื่องของเสียง sound ambient ด้านบนเสียง sound ambient ด้านล่างเนี่ยเก็บอาการได้ดีแต่พอเราย้ายมานั่งหลังเราจะเห็นนะครับว่าในตัวประตูเองเนี่ยมีขอบมีซีลยางเยอะนะครับเยอะแต่พอเรามานั่งแบบนี้ครับเราจะมีความรู้สึกว่าเราอ่ะจะได้ยินเสียงยางบนถนนบ้างนะครับบ้างนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะถึงขั้นเข้ามาแบบโอ้โหอื้ออึงนะครับเรานั่งอยู่แบบนี้เนี่ยในความเร็วที่เราขับอยู่ประมาณ 80 90 ถึง 100เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีเสียงนะครับจากด้านล่างดังเข้ามากว่าด้านบนเป็นแบบนั้นนะครับด้านล่างมันก็คือเรานั่งเหนือซุ้มล้อนั่นเองนะครับมันก็จะมีเสียงข้างหลังอย่าลืมว่าฐานล้อคันนี้เพียงแค่ 2,700 นะครับมันไม่ได้ยาวมากนะครับมันก็ ย่อมนะครับ ตัว เบาะนั่งนะครับที่นั่งมันจะติดใกล้เคียงกับในตัวซุ้มล้อหลังมากขึ้นนั่นเองนะครับจุดหนึ่งที่พี่เอ๋ชอบอีกจุดหนึ่งนะครับเรื่องของซุ้มเสียงเนี่ยพอได้คือตัวเบาะที่เราสามารถปรับเอนได้เนี่ยครับปรับเอนได้2ระดับพอเราปรับเอนแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า relax มากขึ้นนั่งสบายมากขึ้นเสียดายถ้ามันลงไปได้อีกนะมันจะดีมากๆแต่ว่ามันไม่ได้แล้วเพราะด้านหลังเนี่ยมัน fix ด้วยตัว แผ่นพลาสติกนะครับในห้องสัมภาระหลังที่มัน fix ไว้แล้วมันลงไปอีกแปลงยังไงก็ไม่ได้แล้วเพราะมันติดไปแล้วมันก็ได้แค่นี้นะครับหัวหมอนมีความนุ่มหัวหมอนสามารถปรับสูงขึ้นนะครับสูงต่ำได้ทั้ง3ตำแหน่งซึ่งอันเนี้ยเวลาเราใช้งานจริงแบบเนี้ยมันก็คือพอดีหัวเลยพอดีศีรษะและพอเราเอนแบบนี้ครับจะสังเกตว่าหูแล้วก็ศีรษะเราจะอยู่ตรงเสา C ครับ มันจะช่วยลดเสียงรถวิ่งที่สมมุติว่าเรานั่งอยู่แบบนี้เราจะสังเกตนะครับว่ารถ SUV หลายคันที่เวลาเรานั่งเนี้ยเสียงหรือตำแหน่งของศีรษะเราอ่ะจะอยู่กับกระจกแต่คันนี้เนี่ยเราจะย้ายมาอยู่ตรงเสา C พอย้ายมาอยู่เสา C เนี่ยมันจะออกแบบคล้ายกับในตัวรถซีดานลองไปสังเกตนะครับรถซีดาน4ประตูที่เป็นรถรุ่นแบบ C segment รุ่นใหญ่เนี่ย คนนั่งหลังเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับเสา C ตลอดซึ่งคันนี้ได้ sizing ออกมาใกล้กับแบบC นะครับ segment เลยนะครับมันจะมีความใหญ่ของเขาอยู่นะครับแล้วแตะออกไปทาง D segment ด้วยซ้ำนะครับก็มีความแบบ เนี่ย โปร่งอ่ะมันโล่งแล้วก็เนี่ยพอเรานั่งแบบนี้ศีรษะเรานะครับหูเราอยู่ตรงเสา C มันจะช่วยลดเสียงคราวนี้พี่เอกขออนุญาตเปิดกระจกลง นี่ครับฟังเสียงภายนอกครับ อื้ออึงเลยนะเห็นไหม และปิดครับ ปิดนะ นี่ครับ จะเงียบอันเนี้ยเงียบแต่ว่ากระจกด้านหลังเนี่ยพอเอาลงมาจับจริงๆตรงนี้มันเป็นชั้นเดียวไม่เหมือนด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ acoustic glass 2ชั้นซึ่งต้องทำใจนิดนึงนะครับก็เอาเป็นว่าให้ทุกคนได้เห็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับในตัวของนั่งหลังที่คร่าวๆในเรื่องของการเก็บเสียงนะครับพี่เอกขอสรุปแบบนี้แล้วกันนะครับว่าสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้เอาไปใช้ในครอบครัวเนี่ยและเอาไปใช้ในการแบบต้องเดินทางกันหลายคนมากๆนะครับไม่ใช่แค่2คนเพราะคันนี้เนี่ยถ้าเราใช้เพียงแค่คนเดียวหรือ2คนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ารถคันนี้ใหญ่นะใหญ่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 มากนะครับมีความยาวมากกว้างมากนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้เป็นรถครอบครัวเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับหรือเดินทางไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับไปรับส่งลูกหลานแบบนี้เนี่ยคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เหมาะเพราะว่าพื้นที่สเปซกว้างและความนุ่มนวลของตัวรถคันนี้ที่ทำได้โอเคแต่ในมุมความเห็นของพี่เอ๋มีความรู้สึกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ใช้งานได้ดีในราคานี้ด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รถที่เป็น sizing นี้จะราคาล้านกว่านะครับล้านกว่าเลยส่วนรุ่นที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ในไซส์แบบนี้เนี่ยพี่เอกยังมองว่าพอมาเทียบกับในตัว Geely EX5 อ่ะ EX5 มีความได้เปรียบกว่าหลายเรื่องเลยนะครับแต่คันที่เราได้ทดสอบเนี่ยมันก็มีบางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ยังไม่ครบถ้วนนะครับก็ต้องรอหลังจากนี้ไปให้อัปเดตกันมาแต่ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าตัวรถเองเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นที่จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราก็อาจจะมีในเรื่องของความไม่พร้อมนะตอนแรกนะครับแต่ว่าก็ค่อยไล่เรียงกันเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับก็ฝากติดตามในเรื่องของค่าย Geely ด้วยว่าจะออกมาทิศทางไหนและจะมีรถใหม่รุ่นไหนเข้ามาในบ้านเราให้เห็นอีกมากมายขนาดไหนอีกทีหนึ่งนะครับแต่สำหรับในตัว EX5 คันนี้พี่เอ๋บอกเลยว่าถ้าใครสนใจอยากได้รถ SUV ครอบครัวเนี่ย และถ้าเทียบกับต้องเป็นรถไฮบริดหรือรถน้ำมันเนี่ยคันนี้น่าจะอยู่ใน choice ตัวเลือกเช่นกันนะครับแล้วลองไปเพราะถ้าเทียบในบรรดารถต่างๆที่เราได้เคยทดสอบมาแล้วเนี่ยในคันนี้ที่เรานั่งแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราชอบในเรื่องของความนุ่มนวลความที่มันมีความ comfort แบบนี้มันอาจจะมีการติดในเรื่องของการโยกซ้ายโยกขวาไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่เพราะในชีวิตจริงเราเดินทางเส้นตรงมากกว่าการเข้าโค้งแรงๆเข้าโค้งแคบๆเรื่องช่วงล่างที่มันจะนุ่มแบบนี้ไม่น่ากลัวและที่สำคัญครับคันนี้ไม่ฟ้องในเรื่องของความอาการย้วยออกมาเวลาเราขึ้นลงคอสะพานอย่าลืมนะครับเราลองไปดูครับรถหลายคันที่บอกว่าย้วยหรือที่นั่งแล้วมีความนุ่มนิ่มเกินไปนั่นจะเจออาการตอนที่เวลาเราขึ้นสะพานลงคอสะพานแล้วนะครับตัวรถเนี่ยมีอาการในเรื่องของ บัมแล้ว ตัวโช้คหยุดสปริงไม่อยู่นั่นแหละคือย้วยแต่คันนี้ถือว่าสบายขึ้นคอสะพานจ้ำคอสะพานลงมาก็ไปต่อได้ไม่รู้สึกว่ามันมีอาการ ยวบนั่งหลังแล้วเหมือนนั่งเรือไม่มีอาการนั้นนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะเคลียร์ในเรื่องของการนั่งด้านหลังได้เอาล่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปขับขี่อีกนิดหน่อยแล้วก็ไปสรุปปิดท้ายของในตัวของ Geely EX5 คันนี้กันนะครับ